จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะสลาย
สวัสดีครับมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ ไม่ได้พบกันหลายวันนะฮะ ไม่ได้พบกันหลายวันช่วงสงกรานต์ก็เห็นพี่น้องมีความสนุก นะฮะมีความสุขสนุกสนานกันดีอยู่นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับข้อกฎหมายเหมือนเดิมนะฮะ ประเด็นสำคัญเนี่ย ในข้อกฎหมายวันนี้ก็คงจะต้องพูดถึงใครไปไม่ได้ นอกจากไอ้ศูนย์รวมสัตว์ และก็พูดถึงใครไปอีกไม่ได้นอกจากศูนย์รวมสัตว์ก็คือบรรดาสัตว์สัตว์ทั้งหลายอันได้แก่เห็บหมาเป็นต้น พี่น้องเห็นผมพูดถึงเห็บหมามานานแล้ว ผมคิดว่าผมคิดคนเดียว บังเอิญมีคนก็คิดถึงเห็บหมาเหมือนกันพี่น้อง แล้วเรามาดูภาพการ์ตูนวันนี้นะครับของบัญชาคามีนเป็นการ์ตูนเรื่องยาววันจันทร์ ชื่อเรื่องคือใกล้หมดเวลา พี่น้องเห็นไหม เห็นเห็บไหมเห็นเห็บไหม ขอภาพต่อไปเลยครับ ภาพกำลังแถลงข่าวของศูนย์รวมเห็บ นะฮะ มีเห็บแก่ กับเห็บกอลัม นะฮะ หลังจากเงียบหายไปนานสัตว์ที่ต่ำกว่าจุดจุดจุดกลุ่มนี้ก็ออกมาซ่าอีกแล้ว ดูภาพต่อไปครับ อ่า เห็บตัวนี้คุ้นไหม คุ้นไหม เมาวายอยู่นะเนี่ย ข้าขอเตือนไอ้พวกองค์กรอิสระและศาลทั้งหลาย ขอภาพต่อไปครับ ถ้าไม่อยากให้บ้านเมืองเกิดวิกฤตคนลุกขึ้นมาฆ่าฟันกัน กอลัมน์บอกว่าใช่ ห้ามตัดสิน ว่าอีเอ๋อผิดเป็นอันขาด ต่อไปเลยครับ เอ๊ะมันชักหิวเนาะ เวลาหิวเห็บทำยังไงพี่น้อง มันก็ต้องกินเลือดอ่ะเห็นไหมเอาภาพต่อไปเลยฮะ เอาตรงนี้แล้ววะ อ่ากัดเสร็จมันตกใจแล้วมีคำถาม ทำไมเลือดไม่หวานเหมือนเก่า ต่อไปฮะ ไอ้เหลิมอย่าซ่ามากเตรียมตัวอพยพด่วน เลือดมันเริ่มเน่าแล้ว สงสัยหมาใกล้ตายแล้วว่ะ <laughs> ขอบคุณบัญชาคามีนครับและ เอส ซี วี ผู้จัดการฮะ นี่แสดงว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องผมพูดมาหลายเดือนถึงเห็บหมาแก่ๆมีคนก็คิดแบบเดียวกันพี่น้องคิดแบบผมไหม เมื่อคิดแบบเดียวกันเราก็ต้องมาคุยกันถึงเรื่องไอ้ศูนย์รวมสัตว์สักนิดหนึ่งหรือสลส วันก่อนเนี่ยสลสได้ออกมาแถลงการ บอกองค์กรอิสระอันได้แก่ปปชกกตก็ดีหรือศาลและ ศาลรัฐธรรมนูญนั้น อย่าก่อให้เกิดปัญหา จนนำไปสู่การที่ประชาชนจะออกมาลุกฮือมาฆ่าฟันกัน มันขู่ศาลใช่ไหมพี่น้อง มันขู่ศาล นะฮะ วันนี้ก็ออกมาอีกครับพี่น้องครับ สอรสออกมาอีกฮะวันนี้บอกว่า มีการเปิดผนึก จดหมายสองฉบับของประธานคอนท หรือด็อกเตอร์ อุกฤษมงคลนาวินพี่น้องรู้จักไหม อ่า ด็อกเตอร์อุกฤษมงคลนาวินคนนี้เขาบอกถึงเรื่องกรณีที่ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย นะครับกรณีที่ยิ่งลักษณ์กระทำการนั้นต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบแปดวงเล็บสองและวงเล็บสาม นะและมาตราสองร้อยหกสิบหก กรณีโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี ซึ่งเป็นการร้องให้การเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บเจ็ด คดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญพี่น้องก็ทราบดีใช่ไหมครับ แล้วไอ้คดีนี้เราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมว่าข้อกฎหมายมันเข้า แล้วศาลรัฐธรรมนูญ ก็ดี ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องไว้พิจารณาแล้วและขณะเดียวกันคำร้องนี้ถ้าว่ากันไปตามข้อกฎหมายแล้วแทบจะไม่ต้องพิจารณาอะไรเลยนอกจากประเด็นข้อกฎหมายแต่อย่างเดียว ก็เพราะว่าข้อเท็จจริงทั้งหลายนั้นถูกศาลปกครองตั้งแต่ศาลปกครองชั้นต้นจนถึงศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยไปแล้วว่ามีการกระทำมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับ พวกพ้องพี่น้องตนเองเพราะการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเพื่อจะเอาคุณวิเชียรพจน์โพสีออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็เป็นไปเพื่อแต่งตั้งพันตำรวจพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ พี่ชายของคุณหญิงอ้ออดีตเมียของไอ้แมวดูไบนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของ ซึ่งเป็นพี่ชายของนางดอกไม้ นะฮะ หรือนางดอกงิ้วของของลุงกำนันน่ะ เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงที่จะพูดว่าทำหรือไม่ทำเนี่ยมันจบไปแล้วฮะ มันจบไปโดยศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยข้อเท็จจริงหมดไปแล้ว และเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยหลักการของการแต่งตั้งโยกย้ายในการบริหารราชการแผ่นดินด้วย เพราะฉะนั้นจึงให้คืนเก้าอี้ให้กับคุณถวิลเปลี่ยนศรี ซึ่งเรื่องนี้มีความพยายามที่จะ ขอขยายเวลาออกไปอีกระยะเวลาหนึ่งเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง ผมเรียนพี่น้องตรงนี้ครับ ถ้าผมเป็นศาล ผมไม่ขยาย เพราะขยายไปมันก็ต้องมีประเด็นต้องพิจารณาว่ามีข้อเท็จจริงอะไรที่จะมาโต้แย้งว่าการกระทำไม่เข้ากรณีตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบหกและมาตราสองร้อยหกสิบแปด มันไม่มีข้อเท็จจริงจะชี้แจงแล้วเพราะมันไต่สวนกันไปในชั้นศาลปกครองตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงศาลปกครองสูงสุดในแง่ข้อเท็จจริงจนหมดแล้ว หรือแต่เหลือแต่ยื่นเพียงอย่างเดียวไปเสนอต่อศาลว่าอีฉันจะลาออกเองครับศาลไม่ต้องวินิจฉัย ถ้าอันนั้นอาจจะขยายให้เวลาตัดสินใจ จริงไหมพี่น้อง ทีนี้ไอ้สอรสเนี่ย ไอ้ศูนย์อีเอ๋งรวมสัตว์เนี่ยนะ นะครับ มันก็ได้มีแถลงการข่มขู่ศาลไปครั้งและครั้งนี้ยกจดหมายเปิดผนึก ของดร.อุกฤษมงคลนาวินโดยอ้างว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการรับคำร้อง นะเพราะว่า พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีไปแล้ว เพราะมีการยุบสภาเมื่อเก้าธันวาห้าหก พี่น้องดูสิตรรกะทางกฎหมายถ้าพ้นไปแล้วมันยังใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอยู่ได้ยังไงจริงไหมพี่น้อง ไม่ต้องเรียนกฎหมายจนถึงปริญญาเอกก็รู้ว่า ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีอยู่ถึงแม้จะรักษาการก็ตามใช่ไหม ถ้าใช่ส่งเสียงดังๆถึงดร.อุกฤษหน่อย ว่าคนที่นี่มีความรู้จบปริญญาเอกเหนือยิ่งกว่าปริญญาเอกที่คุณได้รับซะอีก แถมยังตอบอีกนะครับว่าการโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีครั้งนี้เป็นการใช้อำนาจบริหารตามกฎหมายบริบริหารราชการแผ่นดินจึงไม่เป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบหก แต่อย่างใด ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับดร.อุกฤษมงคลนาวิน การใช้อำนาจบริหารตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นดินเขาบอกว่าใช้โดยถูกต้องตามหลักนิติธรรมถูกต้องไหมพี่น้อง และการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องพี่น้องตนเองแต่งตั้งพี่ชายของคุณหญิงอ้อ ให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยไปแล้วขอโทษมันถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยบริหารราชการแผ่นดินตรงไหนไม่ทราบ การใช้กฎหมายว่าด้วยการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหารต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายที่สำคัญในมาตราสามวรรคสองก็คือต้องใช้หลักนิติธรรมนะพี่น้อง ไอ้ย้ายโดยพวกพ้องพี่น้องตนเองเขาเรียกว่าทำผิดกฎหมายอย่ามาอ้างว่าเป็นไปตามกฎหมาย สีข้างเนี่ยถลอกและซี่โครงโผล่แล้วจะบอกให้ ต่อมาครับ ยังอ้างอีกบอกว่าการวินิจฉัยในกรณีนี้ เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีกระทำการต้องห้ามตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ก็ไม่มีผลทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วงเล็บเจ็ด และไม่มีผลทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ วรรคหนึ่งขอโทษทีครับเมื่อนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงบทบัญญัติก็บอกว่าให้ความเป็นรัฐมนตรีของคนอื่นๆสิ้นสุดลงด้วยเช่นเดียวกัน และยังไปอ้างอีกครับว่าจะต้องมีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง ผมเรียนถามหน่อยเหอะ ในกฎหมายเนี่ยการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงก็มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งเหมือนกรณีคุณถวิล เปลี่ยนศรีแล้วคุณย้ายได้ยังไง ใช่ไหมพี่น้อง และข้อสำคัญก็คือเคยอ่านบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญบ้างไหมว่าศาลกระทำการในพระปรมาภิไธยขององค์พระมหากษัตริย์อ่านบ้างหรือเปล่า ถึงได้แถออกมาอย่างนี้ การที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้ก็เพื่อบอกว่าศาลน่ะกระทำการแทนในพระราชอำนาจของพระองค์ทำไมศาลจะวินิจฉัยให้นายกพ้นไม่ได้ไม่ทราบครับ ไอ้สอรสมันยังเขียนต่ออีกบอกว่ากระบวนพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม เนื่องจากการพิจารณาของคดีของศาลรัฐธรรมนูญในปัจจุบันเป็นการใช้ข้อกำหนดที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดขึ้นเองฝ่ายเดียวโดยไม่ได้มีการตรากฎหมาย โดยองค์กรนิติบัญญัติซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนดังเช่นการพิจารณาของศาลอื่นเช่นศาลแพ่งศาลอาญาและศาลปกครอง ดังนั้นเมื่อการวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามความยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายแล้วย่อมถือว่าไม่เด็ดขาดไม่มีผลผูกพันรัฐสภาคณะกรรมการศาลและองค์กรอื่น และยังมาบอกต่อว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญหยุดปฏิบัติหน้าที่ดูศูนย์อีเอ๋อรวมสัตว์มันสั่งพี่น้อง เอาละไหนๆก็อ่านรัฐธรรมนูญไม่ครบจบฉบับแล้วมาเขียนจดหมายสองฉบับอย่างนี้ดร.อุกฤษมงคลคนนาวินผมจะตอบให้การที่กฎหมาย ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญไม่มีและใช้ข้อกำหนดนั้น มันเกิดจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่แหละที่ปล่อยให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งอยู่ในการพิจารณาของสภา และค้างอยู่ในการพิจารณาของสภาเนื่องจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ยุบสภา ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าถ้าต้องการให้กฎหมายใด ขึ้นมาขึ้นมาพิจารณาต่อโดยไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ให้รัฐบาลรับรองกฎหมายนั้นและพิจารณาต่อไป จนกว่าจะนำความขึ้นกราบบังคมทูลบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป